สวัสดีค่ะเด็กๆ เรื่องเล่า สามร้อยหกสิบห้า วันจากคัมภีร์ไบเบิลที่ขายดีที่สุดในโลกมาแล้วนะคะ วันนี้เราจะฟังเรื่องเล่าในวันที่หนึ่งถึงสิบมกราคมค่ะ อ้างอิงมาจากพระธรรมปฐมกาลบทที่หนึ่งถึงเก้า ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ พร้อมจะฟังเรื่องเล่า สามร้อยหกสิบห้า วันจากคัมภีร์ไบเบิลที่ขายดีที่สุดในโลกกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย หนึ่ง มกราคม พระเจ้าทรงสร้างโลก ปฐมกาลบทที่หนึ่งถึงสอง เมื่อดั้งเดิมแรกเริ่ม พระเจ้าทรงสร้างโลกขึ้น โลกที่พระเจ้าสร้างตอนนั้นไม่เหมือนกับที่เห็นอยู่เดี๋ยวนี้ มันมืดและว่างเปล่า ไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่เลย ไม่ว่าคน สัตว์ หรือพืช พระเจ้าทรงสร้างโลกภายในหกวัน มีสิ่งมหัศจรรย์ต่างๆเกิดขึ้นทุกวัน ดังต่อไปนี้ วันที่หนึ่ง พระเจ้าตรัสว่า จงมีความสว่าง ความสว่างก็เกิดขึ้น พระเจ้าทรงเรียกความสว่างว่า กลางวัน เมื่อกลางวันสิ้นสุดลง ความมืดก็กลับมา พระเจ้าทรงเรียกความมืดว่า กลางคืน วันที่สอง พระเจ้าทรงสร้างท้องฟ้าไว้เหนือพื้นดิน เรียกว่า สวรรค์ วันที่สาม พระเจ้าทรงแบ่งพื้นน้ำในโลกออกเป็น แม่น้ำ ทะเลสาบ มหาสมุทร ทรงให้มีพื้นดินโผล่ขึ้นมาระหว่างพื้นน้ำเหล่านั้น และมีต้นไม้เติบโตขึ้นบนพื้นดินด้วย วันที่สี่ พระเจ้าทรงสร้างดวงอาทิตย์ดวงใหญ่ให้ส่องแสงจ้าตอนกลางวัน ทรงสร้างดวงจันทร์และดวงดาวระยิบระยับตอนกลางคืน วันที่ห้า พระเจ้าทรงสร้างปลาและสัตว์น้ำอื่นๆ รวมทั้งนกน้ำ เช่น เป็ด ห่าน และนกอื่นๆ เช่น นกกาเหว่านกอินทรี บางชนิดอาศัยอยู่บนต้นไม้สูง บางชนิดก็อยู่ตามพื้นดิน วันที่หก พระเจ้าทรงสร้างสัตว์อีกหลายชนิด ทั้งสัตว์ใหญ่เช่น ช้าง และสัตว์เล็กๆเช่น หนู สัตว์บางชนิดมีลายสวยงามเช่น เสือลาย บางชนิดก็ดูน่าขัน เหมือนตัวตุ่นปากเป็ด บางชนิดวิ่งเร็วมากเหมือนอย่างเสือแพ้ว บางชนิดก็เดินช้าเหมือนเต่า แล้วพระองค์ยังทรงสร้างแมลงด้วย บางอย่างบินได้ บางอย่างคลาน บางอย่างก็กระโดดเหยงเหยง แล้วมาติดตามกันต่อค่ะว่า พระองค์จะทรงสร้างอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนละค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะเด็กๆ พร้อมจะฟังเรื่องเล่า สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคัมภีร์ไบเบิลที่ขายดีที่สุดในโลกกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาฟังกันเลยค่ะ สอง มกราคม พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์คู่แรก ในปฐมกาลบทที่ หนึ่งถึงสอง นะคะ ในวันที่หก พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์คนแรกขึ้นในโลก พระองค์ทรงนำดินบนพื้นโลกมาปั้นเป็นผู้ชาย แล้วเป่าลมหายใจเข้าไป ผู้ชายนั้นก็มีชีวิตขึ้นมา และเริ่มหายใจได้ พระเจ้าทรงตั้งชื่อเขาว่าอาดัม อาดัมไม่เหมือนกับสัตว์อื่นๆ เพราะว่าเขาคล้ายพระเจ้า พระเจ้าทรงประทานบ้านให้อาดัมอยู่ในสวนเอเดนที่สวยงาม เต็มไปด้วยไม้ผล และพระองค์ตรัสว่า อาดัม เจ้ากินผลไม้จากต้นไหนก็ได้ นอกจากต้นนี้ที่เรียกว่าต้นไม้แห่งการรู้ดีและรู้ชั่ว เพราะถ้าเจ้ากินผลไม้นี้เมื่อไหร่ เจ้าจะตายแน่นอน พระเจ้าทรงให้อาดัมเป็นผู้ดูแลสวนและตั้งชื่อสัตว์แต่ละชนิด รวมทั้งนกและแมลง แต่ถึงแม้จะมีสัตว์จำนวนมากอยู่กับอาดัม เขาก็ยังรู้สึกเหงา พระเจ้าทรงรู้ดีว่าการที่จะปล่อยให้อาดัมอยู่คนเดียวในโลกไม่ดีแน่ เขาควรจะมีเพื่อนที่พิเศษสักคนหนึ่ง พระเจ้าจึงทำให้อาดัมหลับไป แล้วชักซี่โครงของเขาออกมาอันหนึ่ง สร้างผู้หญิงขึ้นมาให้เป็นภรรยาของอาดัม ภายหลังเขาตั้งชื่อภรรยาว่าเอวา ดังนั้นพระเจ้าทรงสร้างโลก ท้องฟ้า ต้นไม้ สัตว์ และมนุษย์ เสร็จภายในเวลาหกวัน แล้วพระเจ้าทรงทอดพระเนตรไปรอบๆ และพอพระทัยกับทุกสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างเป็นอันมาก ในวันที่เจ็ด พระเจ้าไม่ทรงสร้างอะไรอีก เพราะวันนี้ทรงตั้งเป็นวันบริสุทธิ์ เงียบสงบเป็นวันพักผ่อน ไม่เหมือนกับวันอื่นๆ และพระองค์ทรงเรียกว่าวันสะบาโต แล้วมาพบกับเรื่องเล่าวันต่อๆไปได้นะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ไปกันละค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะเด็กๆ พร้อมจะฟังเรื่องเล่า สามร้อยหกสิบห้า วันจากคัมภีร์ไบเบิลที่ขายดีที่สุดในโลกกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ สาม มกราคม วันเศร้าที่สุดบนโลก จากปฐมกาลบทที่สาม รับฟังกันเลยค่ะ ในสวนเอเดนยังมีอีกผู้หนึ่งอยู่ด้วย นอกจากพระเจ้า อาดัมและภรรยาแล้ว นั่นก็คือซาตาน ซึ่งเป็นวิญญาณชั่วร้ายที่ทำให้คนเราชอบทำสิ่งไม่ดี ซาตานปลอมตัวเป็นงู มาถามผู้หญิงว่า พระเจ้าบอกไม่ให้เจ้ากินผลไม้จากสวนนี้เลยหรือ อ๋อ ไม่ใช่หรอก ผู้หญิงตอบ เรากินผลไม้ได้จากทุกต้นเลย ยกเว้นต้นไม้แห่งการรู้ดีและรู้ชั่วเท่านั้น เพราะถ้าเรากินผลไม้นั้น เราก็จะตาย ไม่จริง เธอไม่ตายหรอก ซาตานบอก เธอจะไม่เป็นอะไรเลย ต้นไม้นี้ดีมากนะ และจะทำให้เธอฉลาดเหมือนพระเจ้ายังไงล่ะ ผู้หญิงก็หลงคารมซาตาน ขัดขืนคำสั่งพระเจ้า เธอเดินไปที่ต้นไม้ เห็นผลไม้นั้นน่ากินมาก จึงนึกถึงที่ซาตานบอกว่า ผลไม้นี้แหละจะทำให้เธอฉลาด ด้วยความอยากเป็นคนฉลาด เธอจึงขัดคำสั่งพระเจ้า เด็ดผลไม้นั้นมากิน แล้วยังแบ่งให้อาดัมกินบ้าง เขาก็กินผลไม้นั้นด้วย ต่อมาพวกเขาได้ยินเสียงพระเจ้าทรงเรียก แต่ทั้งสองไม่ตอบ กลับไปซ่อนอยู่ในพุ่มไม้ เพราะตอนนี้พวกเขากลัวพระเจ้า พระองค์ทรงเรียกเขาอีก อาดัม เจ้าอยู่ไหน ข้าพระองค์ซ่อนตัวอยู่ ในที่สุดอาดัมก็ตอบ ข้าพระองค์กลัวพระองค์ ทำไมล่ะ เจ้ากินผลไม้ที่เราห้ามไม่ให้กินแล้วหรือ พระเจ้าตรัสถาม อาดัมก็โทษภรรยาของเขา ก็ผู้หญิงเป็นคนเอามาให้ข้าพระองค์กิน พระเจ้าจึงทรงถามผู้หญิงว่า เจ้าทำอย่างนั้นจริงหรือ ผู้หญิงก็แก้ตัวว่า เจ้างูร้ายน่ะสิ หลอกข้าพระองค์ ช่างเป็นข้อแก้ตัวที่ไม่มีเหตุผลจริงๆ สำหรับการไม่เชื่อฟังพระเจ้า เด็กๆเคยไม่เชื่อฟังไหมคะ ไม่เชื่อฟังแล้วแถมไม่ยอมรับความผิดด้วย ยังไปโทษคนอื่นอีก ลองคิดดูนะคะว่าแบบนี้มันดีหรือเปล่า เอาไปคิดให้ดีเลยค่ะ แล้วลองเลือกสิ่งที่ถูกต้องนะคะ ที่พระเจ้าอยากจะให้เราเป็น สำหรับวันนี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะเด็กๆ พร้อมจะฟังเรื่องเล่า สามร้อยหกสิบห้า วันจากคัมภีร์ไบเบิลที่ขายดีที่สุดในโลกกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลย สี่ มกราคม การไม่เชื่อฟังทำให้ถูกลงโทษ จากปฐมกาลบทที่สาม แทนที่จะเชื่อฟังพระเจ้า อาดัมและภรรยากลับเชื่อฟังซาตาน พระเจ้าจึงต้องลงโทษพวกเขา แต่ก่อนอื่น พระองค์ตรัสกับเจ้างูร้ายว่า ตั้งแต่นี้ต่อไป เจ้าจะต้องคลานไปตามพื้นดินสกปรกตลอดชีวิตของเจ้า และเจ้าจะเป็นศัตรูกับผู้หญิงและลูกหลานของเธอ เจ้าจะฉกที่ส้นเท้าเขา แต่เขาจะบดขยี้หัวของเจ้าแล้วพระเจ้าตรัสกับผู้หญิงว่า เพราะเธอไม่เชื่อฟังพระเจ้า เธอจะต้องทนทรมานและเจ็บปวดเมื่อเธอคลอดบุตร พระเจ้าตรัสกับอาดัมว่า เพราะเจ้ากินผลไม้ที่เราห้าม พืชผลของเจ้าจะไม่งอกงามอีกต่อไป เจ้าจะต้องลำบากเหน็ดเหนื่อย คอยกำจัดต้นหญ้าและไม้หนาม แล้วเจ้าก็จะตายร่างของเจ้าจะกลับเป็นดินตามที่เราสร้างเจ้ามา หลังจากนี้ อาดัมตั้งชื่อภรรยาของเขาว่า เอวา แปลว่ามารดาคนแรกของคนมากมายที่อยู่ในโลกนี้ แล้วก็มาถึงตอนที่เศร้าที่สุดของการลงโทษ พระเจ้าเนรเทศอาดัมและเอวาออกจากสวน สวนเอเดนที่สวยงาม ถูกไล่ออกไปตลอดกาล พระองค์ทรงอธิบายว่า เนื่องจากเขาทั้งสองได้กินผลไม้แห่งการรู้ดีและรู้ชั่วแล้ว จึงอันตรายมากถ้าเขาเกิดไปกินผลไม้แห่งชีวิตเข้าอีก เพราะจะทำให้พวกเขามีชีวิตอยู่ตลอดไปในความบาป พระองค์จึงให้ทูตสวรรค์ยืนถือดาบเฝ้าที่หน้าทางเข้าสวน เพื่อไม่ให้อาดัมกับเอวาเข้ามาในบริเวณนี้อีก เศร้ามากเลยนะคะ ผลของการไม่เชื่อฟัง เด็กๆเคยไม่เชื่อฟังแล้วรับผลอะไรบ้าง เพราะฉะนั้น เริ่มวันนี้เลยนะคะ เริ่มโดยการเชื่อฟังดีกว่าเนอะ โอเค สำหรับวันนี้ พอแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้าค่ะ บ๊ายบาย ไปก่อนละสวัสดีค่ะเด็กๆ พร้อมจะฟังเรื่องเล่า สามร้อยหกสิบห้า วันจากคัมภีร์ไบเบิลที่ขายดีที่สุดในโลกกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปฟังกันเลยค่ะ ห้า มกราคม ฆาตกรคนแรกของโลก จากปฐมกาลบทที่สี่ เมื่อออกจากสวนเอเดนแล้ว อาดัมกับเอวามีลูกชายสองคน คนโตชื่อคาอิน ส่วนคนรองชื่ออาเบล คาอินเป็นชาวนา แต่อาเบลเป็นคนเลี้ยงแกะ เมื่อถึงเวลาถวายเครื่องบูชาแด่พระเจ้า คาอินเอาของจากไร่นาของตนมา ส่วนอาเบลถวายลูกแกะเป็นเครื่องบูชาแด่พระเจ้า พระเจ้าทรงพอพระทัยชีวิตของอาเบล และยอมรับของที่เขานำมาถวาย แต่พระองค์ทรงรู้จิตใจของคาอินที่ไม่เชื่อฟัง จึงไม่ทรงรับพืชผลของเขา ทำให้เขาโกรธแค้นมาก ทำไมเจ้าถึงโกรธนักล่ะ พระเจ้าตรัสถามเขา ถ้าเจ้าทำถูกต้อง เราก็พอใจเจ้าเหมือนกัน แต่ถ้าเจ้าไม่เชื่อฟัง เจ้าก็ต้องลำบาก เพราะบาปของเจ้า คาอินโกรธพระเจ้ามากขึ้นอีก และเกลียดน้องชายของเขา เพราะพระเจ้าทรงรับของถวายจากอาเบล แต่ไม่รับของตน วันหนึ่ง เขาจึงหลอกอาเบลออกไปที่ทุ่งนา แล้วโถมเข้าใส่อาเบล และฆ่าเขาเสีย หลังจากนั้นพระเจ้าตรัสถามคาอินว่า น้องของเจ้าหายไปไหน ข้าพระองค์จะรู้ได้อย่างไรล่ะ คาอินตอบอย่างฉุนเฉียว ข้าพระองค์ไม่ได้มีหน้าที่ต้องเฝ้าเขาไว้ตลอดเวลานี่ แน่นอน พระเจ้ารู้ทุกสิ่งที่เราทำ พระองค์รู้ว่าคาอินฆ่าอาเบลแล้ว จึงตรัสว่า เลือดของน้องชายเจ้าร้องหาเราขึ้นมาจากดิน บัดนี้เจ้าต้องออกจากบ้านเมืองของเจ้า ร่อนเร่พเนจรไปตามที่ต่างๆ เจ้าจะอยู่อย่างหวาดกลัว พืชผลของเจ้าจะไม่มีวันงอกงาม แน่นอนค่ะ พระเจ้าทรงรู้ทุกอย่างนะคะที่เราทำ หรือแม้กระทั่งสิ่งที่เราคิดอยู่ในใจค่ะ เพราะฉะนั้นให้เราคิดดีๆค่ะว่าเราจะเอาตัวอย่างแบบคาอินที่ไม่เชื่อฟัง แล้วพานไปโกรธคนอื่นด้วยนะคะ แล้วก็ได้ทำสิ่งที่เลวร้ายที่สุดลงไป หรือเราจะเป็นเหมือนอาเบลที่เชื่อฟังค่ะ ลองเลือกกันดูนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะเด็กๆ พร้อมจะฟังเรื่องเล่า สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคัมภีร์ไบเบิลที่ขายดีที่สุดในโลกกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย หก มกราคม ชายที่เดินกับพระเจ้า จากปฐมกาลบทที่ห้า หลังจากอาเบลตาย อาดัมมีชีวิตอยู่อีกหลายปี เขาตายเมื่ออายุ เก้าร้อยสามสิบ ปี ร่างของเขาถูกฝังและกลายเป็นดินอีกครั้งหนึ่งตามที่พระเจ้าตรัสไว้ อาดัมและเอวามีลูกหลานและเหลนเยอะแยะ ในไม่ช้าก็มีคนอาศัยอยู่ในโลกมากมาย ลูกคนหนึ่งของเขาชื่อเอโนก พระคัมภีร์บอกว่าเอโนกเดินกับพระเจ้า หมายความว่าเขารักและคิดถึงพระเจ้าตลอดเวลา เอโนกเป็นเพื่อนกับพระเจ้า เขาเชื่อฟังพระเจ้าทุกๆอย่าง ทำให้พระเจ้าพอพระทัยเขา เมื่อเอโนกอายุได้ สามร้อยหกสิบห้า ปี พระเจ้าทรงรับเขาไปสวรรค์ ทั้งๆที่เขายังมีชีวิตอยู่ เราไม่รู้ว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร แต่เรารู้ว่าเอโนกไม่ต้องตายเหมือนคนอื่นๆ พระเจ้าทรงรับเขาไปอยู่กับพระองค์ เอโนกมีลูกชายชื่อเมทูเสลา ซึ่งมีอายุยืนถึง เก้าร้อยหกสิบเก้า ปี เราไม่เคยพบใครอายุยืนกว่านี้ เราจึงถือว่าเมทูเสลาเป็นคนอายุยืนที่สุดในโลก เรื่องนี้ทำให้เรารู้ว่าเราควรจะเดินไปกับพระเจ้าทุกๆวันนะคะ ขอให้เรารักและคิดถึงพระเจ้าตลอดเวลาค่ะ แล้วมารับฟังตอนใหม่กันได้ในคราวหน้านะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะเด็กๆ บ๊ายบายสวัสดีค่ะเด็กๆ พร้อมจะฟังเรื่องเล่า สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคัมภีร์ไบเบิลที่ขายดีที่สุดในโลกกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย เจ็ด มกราคม คนดีในโลกที่ชั่วร้าย จากปฐมกาลบทที่หก เวลาผ่านไป คนในโลกก็ทำความชั่วร้ายมากขึ้นเรื่อยๆจนดูเหมือนว่าพวกเขาทำอะไรไม่เป็น นอกจากความชั่วร้าย พวกเขาไม่สนใจที่จะทำให้พระเจ้าพอพระทัยและไม่เชื่อฟังพระองค์ พระเจ้าคอยเตือนพวกเขา แต่ไม่มีใครฟัง พระองค์ทรงเสียพระทัยมาก จึงตรัสว่า เราจะทำลายพวกเขาเสีย เราจะให้น้ำท่วมโลกครั้งใหญ่ทุกคนจะจมน้ำตายหมด ทั้งมนุษย์ สัตว์ทุกชนิด งู นก และแมลงต่างๆ ทุกอย่างด้วย แต่มีชายคนหนึ่งชื่อโนอาห์ เขาเป็นคนรักพระเจ้า และต้องการทำให้พระเจ้าพอพระทัย พระองค์จึงทรงปรารถนาจะช่วยชีวิตโนอาห์และครอบครัวจากน้ำท่วม พระองค์ตรัสสั่งให้โนอาห์สร้างเรือลำใหญ่มากสูงเท่ากับบ้านสามชั้น ใต้หลังคามีหน้าต่างยาวตลอดจนรอบเรือ ในเรือมีพื้นที่กว้างมากสำหรับโนอาห์กับลูกชายสามคน ชื่อว่าเชม ฮามและยาเฟต และภรรยาของพวกเขา แล้วก็ยังมีห้องสำหรับสัตว์จำนวนมากอย่างน้อยชนิดละสองตัว รวมทั้งนก สัตว์เลื้อยคลาน และแมลง เราจะเป็นเหมือนโนอาห์หรือเราจะเป็นเหมือนคนจำนวนมากคะ บางทีการที่คนจำนวนมากทำอะไรบางอย่างอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกก็ได้นะคะ ขอให้เรายึดมั่นและเชื่อสิ่งที่ถูกต้องตามที่พระเจ้าสอนเท่านั้นนะคะ ต่อให้คนอื่นไม่เชื่อก็ตาม เราก็ต้องนำคนอื่นๆทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะเด็กๆ แล้วมาพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะเด็กๆ พร้อมจะฟังเรื่องเล่า สามร้อยหกสิบห้า วันจากคัมภีร์ไบเบิลที่ขายดีที่สุดในโลกกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย แปด มกราคม โนอาห์เชื่อฟังพระเจ้า จากปฐมกาลบทที่เจ็ด โนอาห์ทำตามที่พระเจ้าทรงบัญชาทุกประการ เขาสร้างเรือขนาดใหญ่ มีความยาวกว้างและสูง ตามที่พระองค์ทรงกำหนด และใช้เวลาสร้างเรือนี้นานมาก ประมาณหนึ่งร้อยปี แม้โนอาห์จะมีอายุหลายร้อยปีแล้ว แต่เขาก็ยังแข็งแรงพอที่จะสร้างเรือนี้ได้ เมื่อสร้างเรือเสร็จ พระเจ้าตรัสกับโนอาห์ว่า ถึงเวลารวบรวมบรรดาสัตว์ และเตรียมอาหารสำหรับสัตว์เหล่านั้น ให้พอกินได้หลายหลายเดือน สัตว์บางชนิด โนอาห์เอาไปเป็นคู่ ตัวผู้หนึ่งตัว ตัวเมียหนึ่งตัว เพื่อจะได้มีลูกหลานตามมา บางชนิดเอาไปอย่างละเจ็ดคู่ เพื่อเป็นเครื่องบูชาและเป็นอาหารเมื่อลงจากเรือแล้ว โนอาห์เชื่อฟังพระเจ้าทุกประการ เขานำครอบครัวและสัตว์ทุกชนิดเข้าไปในเรือ สัปดาห์ต่อมาน้ำก็ท่วม ฝนเริ่มตกจากท้องฟ้า ทำให้น้ำบนดินท่วมสูงขึ้น สูงขึ้น สูงขึ้นเรื่อยๆ จนเรือขนาดใหญ่ของโนอาห์ลอยขึ้นได้ สิ่งมีชีวิตทุกชนิดที่อยู่นอกเรือก็จมน้ำตายหมด ทั้งผู้ชาย ผู้หญิง เด็กๆ สัตว์ทุกชนิด นกต่างๆ สัตว์เลื้อยคลาน และแมลง แต่เพราะโนอาห์และครอบครัวเชื่อฟังคำเตือนของพระเจ้า พวกเขาจึงปลอดภัยอยู่ในเรือที่ลอยอยู่เหนือน้ำนั้น ก็หวังว่าเด็กๆจะเลือกเชื่อคำเตือนของพระเจ้า และเลือกขึ้นเรือไปกับโนอาห์นะคะ แล้วมาติดตามเรื่องเล่าตอนต่อไปได้ในคราวหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะเด็กๆ พร้อมจะฟังเรื่องเล่า สามร้อยหกสิบห้า วันจากคัมภีร์ไบเบิลที่ขายดีที่สุดในโลกกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย เก้า มกราคม การแล่นเรืออันยาวนาน จากปฐมกาลบทที่ แปด ฝนตกโดยไม่ขาดสายอยู่หนึ่งเดือนกว่า แต่โนอาห์และครอบครัวอยู่อย่างสบายในเรือของเขา พวกเขาจะดีใจกันขนาดไหนนะ ที่พวกเขาเชื่อฟังพระเจ้า ในที่สุดฝนก็หยุดตก น้ำค่อยๆลดลงอย่างช้าๆ โนอาห์และครอบครัวอยู่ในเรือเป็นเวลาอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน หรือ ห้า เดือนเต็ม ตอนนี้น้ำลดลงมากจนทำให้ท้องเรือของโนอาห์กระทบยอดเขาอารารัต แต่พวกเขายังคงอยู่ในเรือ รอจนกว่าพระเจ้าจะบอกว่าเมื่อไหร่จึงจะปลอดภัยและออกไปได้ โนอาห์ปล่อยอีกาออกไปตัวหนึ่ง อีกานั้นคอยบินอยู่รอบๆจนพื้นดินเริ่มแห้ง เขาจึงส่งนกพิราบออกไป แต่นกพิราบก็บินกลับมาทันที โนอาห์คอยอีกหนึ่งสัปดาห์ ค่อยส่งนกพิราบออกไปอีก คราวนี้มันบินกลับมาพร้อมกับคาบใบมะกอกเทศมาใบหนึ่ง โนอาห์ก็รู้ว่าน้ำลดลงจนถึงระดับต้นไม้แล้ว หลังจากนั้นอีกหนึ่งสัปดาห์ เขาส่งนกพิราบออกไปอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้มันไม่กลับมาเลย อีกสองสามสัปดาห์พื้นดินก็แห้งพอจะเดินได้ พระเจ้าจึงตรัสว่า เอาละ โนอาห์ ถึงเวลาลงจากเรือได้แล้ว พระเจ้าทรงจัดเตรียมทุกอย่างให้เรานะคะ ขอเพียงเราเชื่อฟังค่ะ แล้วมาติดตามเรื่องเล่าได้ใหม่ในตอนหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนละค่ะเด็กๆ บ๊ายบายสวัสดีค่ะเด็กๆ พร้อมจะฟังเรื่องเล่า สามร้อยหกสิบห้า วันจากคัมภีร์ไบเบิลที่ขายดีที่สุดในโลกกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย สิบ มกราคม พื้นดินแห้งแล้ว จากปฐมกาลบทที่ แปดถึงเก้า โนอาห์ปล่อยสัตว์ทั้งหลาย นก งู และแมลงออกจากคอก หรือกรงของมัน ไปสู่พื้นดินที่แห้ง แล้วโนอาห์และสมาชิกในครอบครัวของเขาอีกเจ็ดคนก็ลงมาจากเรือด้วย พวกเขาคงจะดีใจมากที่ได้เดินบนพื้นดินแห้งอีกครั้งหนึ่ง หลังจากโดยสารเรือมาถึงหนึ่งปี เมื่อลงจากเรือแล้ว สิ่งแรกที่โนอาห์และลูกๆทำก็คือ สร้างแท่นบูชาขึ้นนมัสการพระเจ้า พวกเขาขอบพระคุณพระเจ้าที่ทรงช่วยให้ปลอดภัยจากน้ำท่วม และเอาสัตว์ที่พวกเขาเก็บไว้บนเรือมาบูชาพระเจ้า พระเจ้าทรงมีความสุขมากที่พวกเขานมัสการพระองค์ และทรงพอพระทัยเครื่องบูชาของพวกเขาด้วย พระเจ้าตรัสว่า ถึงแม้มนุษย์จะไม่เชื่อฟังเราอีก เราก็จะไม่ทำลายมนุษย์หรือสัตว์ด้วยวิธีน้ำท่วมอีกเลย พระเจ้าทรงอวยพรโนอาห์และลูกๆให้มีลูกหลานมากมาย เพื่อจะได้มีคนเต็มโลกอีกครั้งหนึ่ง พระองค์ตรัสว่า นับแต่นี้ไป สัตว์และสิ่งมีชีวิตทุกชนิดจะกลัวมนุษย์ มนุษย์จะใช้สิ่งเหล่านั้นเป็นอาหารหรือใช้งานก็ได้ และพระเจ้าตรัสกับโนอาห์ว่า พระองค์จะไม่ทรงล้างโลกและทำลายมนุษย์และสัตว์ด้วยน้ำท่วมอีก พระองค์ตรัสว่าเมื่อฝนตก อย่ากลัวน้ำท่วมอีก แต่จงมองดูท้องฟ้า เจ้าจะเห็นรุ้งกินน้ำอันสวยงาม ซึ่งจะเตือนเจ้าถึงคำสัญญาของเรากับเจ้าและลูกหลานของเจ้าสืบไป เมื่อเราเห็นรุ้งกินน้ำ เวลาที่ฝนตกใช่ไหมคะ หลังฝนตกเราจะเห็นรุ้งกินน้ำ ก็ให้เราระลึกถึงสัญญาของพระเจ้านะคะ สัญญานั้นก็คือพระเจ้าจะไม่ทำลายมนุษย์ด้วยน้ำท่วมโลกแบบนี้อีก และเป็นการเตือนเราว่าพระสัญญาของพระองค์ไม่เคยล้มเหลวไปค่ะ พระองค์ไม่ลืมสัญญาของพระองค์แน่นอน แล้วมาฟังเรื่องเล่ากันใหม่ในตอนหน้านะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย